พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะ
ก็เข้าไปในบ้าน
มื้อเดี๋ยวกูก็สิไปมื้อเลย
ไปยังไง
ตักบาตร
ห่อกระต้มมื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็ตักบาตร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา สาหารังเมพระเมภันเต
เปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สันติสังฆังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะ
เลี้ยง
ได้เฮ้ยแม่กูก็
ส่งเป็นหยังหาอีก
แม่กูก็บ่หาพ่อกูก็จังเห็นมันก็สิบ่ว่าไปเนาะ
ก็เข้าไปในบ้าน
มื้อเดี๋ยวกูก็สิไปมื้อเลย
ไปยังไง
ตักบาตร
ห่อกระต้มมื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็ตักบาตร
ให้ว่านยกใส่รถให้ซ่อมไว้ฮะเทียบบ่ได้ ฮะเทียบบ่ได้
นี่แหละก็สิแม่นสิ
จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเถิด
ว่ากับลูกกูมันว่าเอาตัวเจ้าของมันรอดซะก่อน <laughs> เนี่ย ไม่ใช่
จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด
ที่มาบังคับให้ทุกคนตัว นั่น
มัน
มันเคยฉันมันดีกว่าสิ่งนี้มากกับมัน
มันไปเป็นของตายมาอย่างไรก็ต้องเฮ็ดให้มันกินมันอยาก
เฮาเลี้ยงจนสิ้นจ้า
เฮ็ดแนวนี่มัน
นั่นจังซั่น
ก็สิเป็นที่คู่มือล่ะ เพราะว่า
สาหารังเมมุนีพันเต
ปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ติสังฆังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
ยังพลังไมหังปฏิภาณีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ให้ว่านยกใส่รถให้ซ่อมไว้ฮะเทียบบ่ได้ ฮะเทียบบ่ได้ จ้ะ มันเสียบบินี่ก็ไปมันบ่ไปนี่ก็พี่หลอก
ไปกินเบียร์เต่าเบียร์ต้น
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาหารังเมมุนีพันเต และกันเน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตัง
จ้ะ มันเสียบบินี่ก็ไปมันบ่ไปนี่ก็พี่หลอก
ไปกินเบียร์เต่าเบียร์ต้น
อีก ป้าทุ มันนี่เราเพิ่นสิเป็นแม่ลูกอ่อนมันบ่ได้ไปไสเนาะ
กูไปเอาหนมเอาหนมเอาหนมเร็ว เอาหนมเร็ว
ข่อยเอาบักนั่นข่อยเฮ็ดทุกอย่างมันบ่
เออ
ข่อยก็บ่ดีจักแนวมันว่า
ใช่
ทำไม
มันบ่มีผมเข้ามา
ที่จริงมันเป็นหน้าบาดกับน้ำก้นเลยคือ
แม่น
ให้กลุ่มนี้ได้แบบ
อี ป้าทุ มันนี่เราบ่สิเป็นแม่ลูกอ่อนมันบ่ได้ไปไสเนาะ ลูกอื่นเหมือน
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะ โต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา คนมาได้แล้วที่กี่ตัวก็เขาดัง
อยากคุณแม่เอาหนมแม่ไป หนมมานมไป
สัพพเทวตา สังฆธัมมานุภาเวนะอันตราสุขีภวันตุเต ภาวันตุสัพ
ว่ากับลูกกูมันว่าเอาตัวเจ้าของมันรอดซะก่อน เนี่ย ไม่ใช่
มี ยังบ่มี มันบ่มีผมเข้ามา
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ
ให้ว่าเป็นเวียนมือหนึ่งที่ว่า
เขาบอกว่าจุดมันบ่มีจัง
มืออื่นมือฮื้อ
ร้านร้านที่ผมยื่นเลยเขาอยู่ไปขออีนี่เนี่ยกับปูที่คนว่า เนี่ยก็บอกปูไม่ดูไงเดียว เน้นไป
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กัน เฮ็ดทุก
เลี้ยงเป็นชิ้นจ้าเลย
ถ้าเงินได้เราก็หายสิ
บ่ แล้วยอมแพ้มัน
ส่งเงินมาให้แม่
ติสังฆัง เ
เอวเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
อ๋อ อ๋อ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 
เอาขนมไปโอ้ย เข้าไปหยัง
ที่จริงมันเป็นหน้าลาดกระนางคนอยู่ที่
แม่น
ให้กูมีได้แบบกู
นั่นจังขั้นไป ที่ตู้มือล่ะ เพราะว่า
กาโจวโล
แขนก็จะ
โหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กัน
คนที่มาดังเนาะที่กี่ตัว
ดังคุณแม่จะเอานมแม่ไป นมมานมไป